ตอนที่ 24 คิดเพื่อเรียน ทั้งดุดันและแสนเสรี แค่มองก็สัมผัสได้ถึงอานุภาพความคิด ถ้าผู้ฝึกดาบมาที่นี่คงระลึกรู้วิถีดาบมากมายจากอักษรสามตัวนี้ ผู้อาวุโส พวกเรามาคารวะค่ะ เข้ามาสิ มานั่งก่อน สบายดีนะ ขอบคุณผู้อาวุโสที่เป็นห่วงใย สบายดีค่ะ มากันครั้งนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกโร่วหมิงใช่ไหม ผู้อาวุโส ครั้งนี้ไม่ทราบท่านมีสิ่งใดจะชี้แนะ ไม่มี พวกท่านทำตัวตามปกติเถอะ ไม่ต้องกังวล มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ไหน ๆ ก็อุตส่าห์มากันแล้ว ฉันมีของจะให้เหมือนกัน คราวก่อนให้ภาพหมื่นเขาล้อมมังกรกับพวกเขาไป คิดว่าพวกเขาน่าจะจัดนิทรรศการหรือไม่ก็งานประมูลอะไรทำนองนั้น ดูเหมือนวันนี้งานจะเริ่มแล้ว ฉันก็ต้องช่วยสนับสนุน กระดาษมา หมึกมา หนึ่งดาบปราบฟ้าใต้ ตำหนักเซียนปี้หลัวเฉิง คราวนี้พวกเธอเอาภาพเขียนไป หนึ่งม้วนอักษรหนึ่งม้วนนั่นไป ในเมื่อพวกเขาอุตส่าห์จัดงานแสดงให้ทุกคนได้รับชม งั้นก็ต้องทำให้ทุกคนได้เห็นว่าอะไรคืออักษรและภาพวาดที่แท้จริง มีสมบัติสองชิ้นจากผู้อาวุโส ไม่ว่าเทือกเขาชางหลี่จะอันตรายแค่ไหน เราก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ดีจัง พวกเราจะได้รีบไปสนับสนุนศักดิ์สิทธิสถานไท่เหยียนและศักดิ์สิทธิสถานจื้อหยางกันเถอะ ปัก เป็นยังไงบ้างสหาย หลังสังเวยวัตถุกึ่งเซียนของศักดิ์สิทธิสถานไปแล้ว ก็สงบขึ้น หลายวันมานี้ เทือกเขาซางหลี่กองกำลังของพวกเราทั้งสองศักดิ์สิทธิสถานบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน ใช่ ที่สำคัญ หลังจากการถล่มทลายของเทือกเขา สิ่งอันตรายจำนวนมากไม่คงอยู่อีกต่อไป แต่สิ่งที่หลงเหลือไว้ก็เพียงพอจะทำให้ใจตื่นกลัว ดาบขยับแล้ว นั่นมัน สหายพวกเราน่าจะ ใกล้ถึงแล้ว ผ่านเขตแดนนี้ไปก็จะไปถึงแท่นบันไดสู่เซียนบรรพกาล แท่นสู่เซียน ในที่สุดฉันก็มาถึง เฮ้ย ไม่ได้นะ อ้า ช่วยด้วย นั่นมัน แสงวิบากวิถีเซียน สุสานจื้อจุน กองกำลังตามมาเบื้องหลังคงไม่อาจตามเข้าไปได้ ที่นี่มีแค่จื่อจุนที่หยิบย่างได้ แถมแสงวิบากนั่นก็ยังเป็นการทดสอบ หากมีความไม่สมบูรณ์เพียงเล็กน้อย จะถูกแสงวิบากเปลี่ยนให้กลายเป็นรูปปั้นกลับสู่ผงธุลี นั่นมันจื้อจุนที่ตายไปแล้วทั้งนั้นเลย แถมบางคนยังเป็นกึ่งเซียนแล้วด้วย อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว จะล้มเลิกกลางคันไม่ได้ แสงวิบากเซียนเป็นการทดสอบของจื่อจุน ต้องรับไหวถึงจะได้ขึ้นเป็นเซียน เข้าสู่ดินแดนแห่งเซียน ไม่อย่างนั้นก็ที่ผ่านมาสูญเปล่า หืม กี้กี้กี้ กี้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  เทพผู้ชั่วร้าย หนทางแห่งเซียนนั้นศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ เทพผู้ชั่วร้ายอย่างแกมาทำอะไรที่นี่ มดแมลงอย่างแกน่ะมาทำไมล่ะ ไม่เจียมตัวอย่างนี้ ฉันจะช่วยสงเคราะห์ให้ ใช้วิถีเจื้อจุนของพวกแกดึงดูดแสงวิบากเพื่อเปิดทางให้ฉัน เบิก ครั่ง มันจะกินพวกเรา ฝันไปสิ วงล้อศักดิ์สิทธิ์ไทเหยียน ช่วยพวกเขาเร็ว จื้อจุนทั้งเขตใต้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ อย่าคิดจะทำตัวบังอาจ แย่แล้วเราถูกมันหลอกใช้ บีบให้เราลงมือดึงดูดแสงวิบากมาฆ่าพวกเราเอง ในขณะเดียวกันมันก็มีโอกาสก้าวขึ้นสู่บันได ฮ่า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  จงรับความตายไปซะ สหาย ทำยังไงดี ยังไงวันนี้ก็ต้องมาถึงสินะ จะหลบเลี่ยงยังไงพ้น จื้อจุนทุกท่าน เข้ามาหลบในตำหนัก